ค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถเก๋ง ห้า ประตูนะคะ เป็นรถยอดนิยมเลยนะคะ กับรถ Honda Jazz ค่ะ Jazz ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ราคาคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถยนต์ตัวท็อป เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น เพลงเพราะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ น้ำไม่ดัน ความร้อนปกติ ขับทางไกลได้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถอยู่ในอำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมค่ะ สภาพน่าใช้ไปกันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายนะคะ เดินทางใกล้ทางไกลก็ใช้งานได้สะดวก เรื่องอะไหล่ก็หาง่ายนะคะทุกท่าน ท่านใดที่ถูกใจรถยนต์คันนี้นะคะ หรือมองหา ห้า ประตูไปใช้กันอยู่ แนะนำรุ่นนี้นะคะ ใช้ได้ดีค่ะ สนใจโทรคุยและนัดดูรถตัวจริงค่ะ ติดต่อโทรหาผู้ขาย ตามเบอร์โทรศัพท์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ ต้องเน้นโทรและไปดูเองนะคะ จะได้เห็นกับตาค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ